บัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่หนึ่งร้อยห้า จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราช ทอดพระเนตรเห็นกิริยานอบน้อมของมโหสถบัณฑิต ก็ทรงทราบว่า มโหสถ ยังเคารพพระองค์อยู่ ไม่ได้คิดก่อกบฏแต่อย่างใด จึงรับสั่งให้มโหสถเข้าเฝ้า ลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหราช ทรงทำเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ตรัสถามมโหสถว่า เมื่อวานนี้น่ะ ทำไมเธอถึงกลับไปเสียก่อนล่ะ แล้ววันนี้ก็เพิ่งจะมาถึง ยายเธอถึงละเลยหน้าที่ของตนซะล่ะ มโหสถบัณฑิตก็กราบทูลตรงๆว่า พระองค์น่ะ ทรงเชื่อถ้อยคำให้ร้ายของอาจารย์ทั้งสี่ ที่ทูลยุยงด้วยคำเท็จ และยังได้มอบหมายให้อาจารย์ทั้งสี่น่ะ มาคอยลอบฆ่าข้าพระองค์อีก เพราะเหตุนี้แหละ ข้าพระองค์จึงไม่ได้มาตามเวลาเดิมนะ พระเจ้าวิเทหราชทรงสดับดังนั้น ก็ทรงตกพระทัยอยู่ไม่น้อย แต่ก็ทรงข่มความรู้สึกของพระองค์ไว้ แล้วจึงตรัสถามว่า พ่อมโหสถ ทำไมเธอถึงกล่าวเช่นนั้น เธอระแวงไปเองหรือเปล่าล่ะ มโหสถบัณฑิตจึงทูลตอบว่า ตนน่ะ ไม่ได้เป็นคนขี้ระแวง แต่ว่าได้ทราบความลับของพระองค์จริงๆ อย่าว่าแต่ความลับของพระองค์เลย แม้ความลับของราชบัณฑิตทั้งสี่น่ะ ตนก็ทราบดี พระเจ้าวิเทหราชจึงตรัสถามมโหสถว่า ความลับของบัณฑิตทั้งสี่น่ะเป็นอย่างไรหรือ เธอจงบอกเรามาหน่อยสิ ถ้าเช่นนั้น ข้าพระองค์ใคร่จะกราบทูลถึงความลับของอาจารย์เสนกะซะก่อน พระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถบัณฑิต กราบทูลเป็นลำดับแรก ก่อนจะเปิดเผยความลับของอาจารย์เหล่านั้นทีละคน ขอเดชะ อาจารย์เสนกะนะ เป็นคนโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ สามารถฆ่าบุคคลอันเป็นที่รักของชาวพระนครได้ลงคอ เขาได้ร่วมหลับนอนกับหญิงงามเมืองนางหนึ่งแล้ว แต่เพราะความโลภ อยากได้เครื่องประดับ ของหญิงงามเมืองนางนั้น จึงลงมือฆ่านาง แล้วหมกร่างของนางไว้ ในสวนรังใกล้เมืองนี่เอง ภายหลังจึงได้เล่าความลับของตน ให้สหายคนหนึ่งฟัง เท่านี้นะ ก็เพียงพอที่จะสรุปได้ว่า ผู้ที่เป็นเสี้ยนหนามแห่งราชบัลลังก์ของพระองค์นะ มิใช่ข้าพระองค์ดอกพระพุทธเจ้าค่ะ แต่ทว่า เป็นท่านเสนกะ ผู้มีใจเหี้ยมโหด มือเปื้อนโลหิตนี่ต่างหากล่ะ ฉะนั้นน่ะ ขอได้ทรงโปรดรับสั่งให้จับเสนกะ ผู้เป็นขบฏต่อพระองค์เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พอมโหสถทูลจบ พระเจ้าวิเทหราช ก็ทรงทอดพระเนตรไปทางอาจารย์เสนกะทันที พลางมีพระราชดำรัสถาม ด้วยพระสุรเสียงเฉียบขาดว่า เป็นความจริงหรือท่านเสนกะ อาจารย์เสนกะก้มหน้าก้มตา กราบทูลด้วยเสียงแหบเครือว่า เป็นความจริงพระพุทธเจ้าค่ะ เฮ้ช่างเสียแรงที่เราไว้ใจ เท้าเธอทรงรำพึงเบาๆ พลางตรัสเรียกราชบุรุษเข้ามา เฮ้ยราชบุรุษ พวกท่านน่ะจงนำตัวอาจารย์เสนกะ ไปขังไว้ในเรือนจำเดี๋ยวนี้ แล้วพวกราชบุรุษ ก็รับสนองพระราชดำรัสนั้นทันที จากนั้นพระราชาก็ตรัสถามมโหสถต่อไปว่า แล้วอาจารย์ที่เหลือล่ะ มีเรื่องความลับอะไรอีก เธอจงเล่าไปเถิด อย่ามัวรอช้าอยู่เลย ครั้นแล้วมโหสถ จึงได้กราบทูลถึงความลับของอาจารย์ปกุสะเป็นลำดับต่อมา ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปุกุสะนะ ก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ไม่น่าเข้าใกล้เลยพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะเขาน่ะเป็นโรคเรื้อนที่ขา อาการร้ายแรงทีเดียว ทรงระลึกได้หรือไม่ว่า เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์น่ะ พระองค์ยังทรงสำคัญผิดไปว่า ท่อนขาของปุกุสะน่ะ มีสัมผัสอ่อนนุ่ม ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย เป็นเพราะเอาผ้าพันแผลโรคเรื้อนที่ขาเอาไว้ เรื่องนี้น่ะไม่มีผู้ใดรู้เลย นอกจากน้องชายของเขาเท่านั้น ขอเดชะ หากคนทั้งหลายทราบว่า ราชบัณฑิตใกล้ชิดพระองค์น่ะ เป็นโรคร้ายที่พึงรังเกียจ ข้อนี้ย่อมเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง เขาก็จะพากันเย้ยหยัน ให้ตลกขบขันกันไปทั่ว ด้วยเหตุนี้แหละ ข้าพระบาทจึงเห็นว่า ปุกกุสะน่ะ อยู่ไปก็รังแต่จะเป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ทอดพระเนตรอาจารย์ปุกุสะแล้ว จึงตรัสถามว่า เป็นความจริงหรือไม่ท่านอาจารย์ปุกุสะ อาจารย์ปุกุสะก็กราบทูลสารภาพว่า เป็นความจริงพระพุทธเจ้าค่ะ ราชบุรุษทั้งหลาย ถ้าเช่นนั้นนะ พวกเจ้านะก็จงนำปุกุสะ ไปขังไว้ในเรือนจำเถิด ท้าวเธอตรัสอย่างไม่เหลือเยื่อใย ครั้นแล้วมโหสถบัณฑิต จึงได้กราบทูลความลับของอาจารย์กามินทะเป็นรายต่อไป ขอเดชะ กามินทะน่ะ เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความลับอันน่าสะพรึงกลัว ไม่น้อยไปกว่าทุกคน แต่ก็พยายามปกปิดความลับนั้นไว้อย่างแนบเนียน เรื่องก็มีอยู่ว่า ทุกๆวันอุโบสถข้างแรม ยักษ์ชื่อนรเทพ จะเข้าสิงกามินทะ ทำให้กามินทะเนี่ยต้องเห่าหอนเหมือนสุนัขบ้า จนลูกชายต้องขังไว้ในห้อง แล้วจัดให้มีมหรสพที่ประตูบ้าน เพื่อกลบเสียงเห่าหอนของบิดา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท โปรดทรงใคร่ครวญดูเถิดว่า สมควรหรือไม่ ที่พระองค์จะรับเอาคนบ้าผีสิง มาอยู่ในพระราชสำนักของพระองค์น่ะ พระเจ้าวิเทหราช ก็ตรัสถามอาจารย์กามินทะทันทีว่า จริงหรือไม่ล่ะท่านกามินทะ ท่านกามินทะหมดทางแก้ตัว จึงได้ทูลรับสารภาพว่า เป็นเช่นนั้นจริงพระพุทธเจ้าข้า ในที่สุด พระเจ้าวิเทหราช ก็มีรับสั่งให้นำอาจารย์กามินทะ ไปขังไว้ในเรือนจำเช่นเดียวกับอาจารย์เสนกะและปุกุสะ บัดนี้ อาจารย์ทั้งสี่ผู้ที่พยายามให้ร้ายป้ายสี คิดทำลายมโหสถ ทำให้ได้รับความลำบากลำบนหลายครั้งหลายครา ซึ่งมโหสถก็ให้อภัย ไม่ถือสาหาความเรื่อยมา ในครั้งนี้นะ หากมโหสถไม่คิดปราณี ก็เห็นทีว่า พวกเขาน่ะ คงไม่มีชีวีเหลือรอดเป็นแน่ แต่ก็ยังเหลือความลับของอาจารย์เทวินทะอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็หนักหนาสาหัสไม่แพ้กัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะโปรดติดตาม